ตั้งภาษา ตั้งภาษาใน Google นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใน Google ดีกว่าเนาะ เมื่อเราเปิด Google เข้ามานะครับ ก็เราจะสังเกต ตรงมุมขวามือนะครับ มันจะมีจุดตรงนี้นะครับสามจุดนี้นะครับนี่นะครับ กดเข้าไปนะครับปึ๊บนะจุดกดไข่จุดไข่ปลานะครับ เมื่อเราอยากจะเปลี่ยนภาษาหรือว่า เราลง Windows ใหม่นะครับ เราไม่ถนัดภาษาอื่นนะครับ เราอยากได้เป็นภาษาไทยนะครับ เราก็มาตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยจุดสามจุดนี้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ เลือก setting นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาตัวนี้นะครับ Advanced นี่นะครับ ตั้งค่าขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็เอาโชว์มาแล้วก็ เลือกภาษานะครับ เนี่ย languages เลือกภาษาแล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เลื่อนมาสุดๆเลยนะครับ อ่ะ มองหาตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีตัวนี้อยู่ มันอ่านว่าอะไรไม่รู้ S brand ใช่หรือเปล่า S best ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ เนี่ย กดเข้าไปตรงนี้ปั๊บ นี่ครับ มันเป็นการตั้งค่าขั้นสูงนะครับตัวนี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็ หา ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นภาษา ก็ เลื่อนลงมานะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ เนี่ย กดเข้าไปปึ๊บ นี่ อ่า เห็นไหม อ่า กดลงมานะครับ อันนี้ผมทำการแอด ภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ สำหรับเครื่องของท่านนะครับ ก็ให้ทำการแอดภาษาให้เรียบร้อยนะครับ กดตรงนี้นะครับ แอดนะครับ แล้วก็ เลือกภาษานะครับ แล้วก็ กดแอดไปนะครับ อันนี้ผม ผมเอาแล้วนะครับ ผมเอาแค่ภาษาไทยพอนะครับ เสร็จแล้วเราก็ กดตรงนี้นะครับ เนี่ย จุดไข่ปลา แล้วก็ กดตัวนี้ครับ Display นะครับ Google นะครับ กดไปที่ แล้วก็กดตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ Village กดตรงที่ปั๊บ อ่า ก็คือเปิดเข้ามาใหม่นะครับ อ่า เสร็จแล้วนี่นะครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนภาษาให้เรานะครับ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เวลาเราเข้าเว็บหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะง่ายครับ เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เนี่ย ง่ายเลยทีนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนภาษาใน Google ครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it in my eyes.